สำหรับเราเกมเมอร์นะครับที่ใช้ pc ในการเล่นเกม บางครั้งอาจจะประสบปัญหาในการจัดสเปคในการเล่นเกม ว่าจะใช้ตัวไหนดี และวันนี้แท็กจะมารีวิวอุปกรณ์ สอง ชิ้นด้วยกัน นั่นก็คือการ์ดจอและ ซี พี ยู จะเป็นอย่างไรลองไปดูกันครับ
มาที่การ์ดจอที่เป็นปัจจัยหลักของการเล่นเกมกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราจะใช้พื้นฐานของการเซต ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น รหัส เก้าสองศูนย์ จัดการ Overclock ไปที่ สี่ กิกะเฮิรตซ์ และมีแรม หก กิกะไบต์ ติดตั้งเกมไว้ในฮาร์ดดิสก์ Western Digital Caviar Black และใช้ Windows เซเว่น Ultimate หกสิบสี่ บิต มาใช้เพื่อทดสอบการ์ดจอ สอง รุ่นยอดนิยมนะครับ อย่าง nvidia จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti ที่ได้ค่าย Zotac เอาไปปรับแต่งชุดระบายความร้อนครับ ส่วนการ์ดจอของค่ายแดง amd จะเป็นรุ่นเทียบเท่ากันอย่าง อาร์ เจ็ด สองหกศูนย์ เอ็กซ์ ที่ปรับแต่งโดยค่าย Sapphire ครับผม เกมที่เราเอามาเล่นกันก็คือ Watch Dogs นั่นเอง โดยเราจะปรับกราฟิกเอาไว้ที่ระดับ High นะครับ ความละเอียดหน้าจอคือ Full เอช ดี และใช้ DirectX สิบเอ็ด มาทดสอบการทำงานของการ์ดทั้งสองตัว เพื่อจะดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเราคุยกันในเรื่องของรายละเอียดในภาพนะครับ ก็คงจะไม่เห็นนัก เพราะรายละเอียดเรียกว่าเล็กมาก จนต้องซูมขยายกันสุดๆ ดังนั้นเราจึงมาดูที่ค่า frame rate ของการแสดงผลกันนะครับว่าการ์ดค่ายไหนที่ทำงานได้ลื่นไหลกว่า ซึ่งก่อนอื่นขอบอกเลยนะครับว่าถ้า frame rate เกิน สามสิบ เฟรมขึ้นไป ก็การันตีได้เลยครับ ว่าเกมนั้นเล่นได้แน่นอน แต่อาจจะมีหน่วงๆนิดๆ ถ้าพื้นที่นั้นๆนะครับ มีรายละเอียดสิ่งของภายในฉากเยอะ และกินทรัพยากรของเครื่อง ก็จะเห็นว่า frame rate จะตกไปนิดหน่อย สังเกตดีๆ ในกรอบบนซ้าย จะเห็นว่าความร้อนของตัวการ์ดทั้งสองค่ายจะไม่แตกต่างกันมากครับ ส่วน frame rate ก็เรียกว่าไม่แพ้กันเลย จะเห็นว่า frame rate จะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสี่สิบเอ็ด เฟรมด้วยกัน เท่ากับว่ายกนี้เสมอกันไปโดยปริยายครับต่อกันที่ ซี พี ยู ที่เป็นปัญหายอดนิยมนะครับ ว่าจะเลือกใช้ตัวไหนดี จะซื้อทั้งทีต้อง ไอ เซเว่น ไปเลย amd จะเอามาใช้เล่นเกมแล้วจะดีแน่เหรอ จะคุ้มหรือเปล่า เราก็เอามาแถมในตอนนี้ด้วยครับ ซึ่งสเปคนั้นเรียกว่าใกล้เคียงกันที่สุด โดยเฉพาะเมนบอร์ดกับ ซี พี ยู เท่านั้น นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยครับ คู่ชกยกสองของเราเป็น ซี พี ยู ฝั่ง Intel อย่าง ไอ เซเว่น สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ เค ชนกับ amd เอฟ เอ็กซ์ หกสามศูนย์ศูนย์ ถ้าเอา ซี พี ยู สองตัวนี้นะครับ มาเล่นเกมเดียวกันอย่าง Battlefield สี่ โดยใช้การ์ดจอ amd อาร์ เจ็ด สองหกศูนย์ เอ็กซ์ ดูว่าจะได้ผลเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับ
Target acquired.
Ready to engage. We're reloading. Hold on. Ready to engage. Give me a target. Ready to engage. Give me a target. Got your target. Got your target.
Recker, you got it?
Stand by. I'm reloading.
Okay to move?
โอ้โห ทั้งสองค่ายนะครับ ก็เรียกว่าแตกต่างกันไปคนละแบบนั่นเอง ทาง Intel นะฮะก็สามารถใช้งานได้รอบด้าน ส่วนทาง amd ก็สามารถตอบโจทย์คนที่มีงบน้อยนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมที่ดูรายการของเรานะครับ ผมเชื่อว่านะฮะน่าจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับช่วงหน้าครับ G-Bot พลาดไม่ได้ครับ มีเรื่องราวดีๆมาฝากกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
Boost. Just press the jump button and jump.